Hello everyone, how's it going? Today we are going to do exercise number 2 on page number 45. Read the questions and find answers from books or websites. Then write your answer. หาคำถามและคำตอบจากหนังสือนะคะ หรือเว็บไซต์ หรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ก็ได้ จากนั้นเขียนคำตอบลงในช่องว่างตรงนี้ค่ะ ซึ่งคำถามจะมี 3 คำถามด้วยกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ question 1 ได้เลยค่ะ Question 1 เขาถามว่า What is the biggest animal in the world? What is the biggest animal in the world? What is อะไรคือ the biggest ใหญ่ที่สุด animal สัตว์ The biggest animal คือสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด in ใน the world ก็คือโลกนี้ อะไรคือสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก คำตอบก็คือ สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ blue whale นั่นเองค่ะ ปลาวาฬสีน้ำเงิน ตรงนี้นะคะก็คือข้อมูลที่คุณครูได้หามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งในเว็บไซต์นี้เขาบอกว่าที่ North Atlantic กับ North Pacific นะคะ Blue Whale หรือปลาวาฬสีน้ำเงินเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ถึง 90 ฟุต และก็มีน้ำหนักถึง 100,000 พาวด์หรือ 100,000 ปอนด์นั่นเอง แต่ในขณะที่แอนตาร์กติกานะคะ ซึ่งความยาวเนี่ยสามารถไปได้ถึง 110 ฟุตเลย ภาษาอังกฤษเขาจะใช้หน่วยเป็น feet นะคะ แล้วก็น้ำหนักถึง 330,000 พาวด์นั่นเอง คำตอบข้อหนึ่งของเราก็ได้แล้วก็คือ blue whale นั่นเอง Question 2. What is the fastest land animal in the world? What is อะไรคือ the fastest ก็คือเร็วที่สุด land animal ก็คือสัตว์บก in the world ในโลก อะไรคือสัตว์บกที่เร็วที่สุดในโลก เพราะว่าสัตว์มันก็จะมีสัตว์ปีกบินได้ใช่ไหมคะ สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์เลื้อยคลานอะไรเงี้ย ในที่นี้คือหมายถึง land animal คือสัตว์บกนั่นเองค่ะ คำตอบคือ cheetah เสือชีตาหน้าตาแบบนี้นะคะ Fastest land animal เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เสือชีตานี่สามารถที่จะวิ่งจาก0ถึง 60 ไมล์ได้เลยต่อชั่วโมงนะคะ คนไทยเราก็จะเรียกว่าเสือชีตาใช่ไหมคะ ถูกพิจารณาว่าเป็นสัตว์บกที่เร็วที่สุดนั่นเองค่ะ Question 3. What is the name of the biggest continent? What is อะไรคือ the name of the name ก็คือชื่อของ the biggest ใหญ่ที่สุด อะไรใหญ่ที่สุดล่ะ continent the biggest นะคะ นักเรียนจะต้องมีคำนามตามหลังเสมอ ตรงนี้เห็นไหม ต้องเป็นคำนามตามหลังเสมอนะคะ continent คือทวีป the biggest continent ก็คือทวีปที่ใหญ่ที่สุด ทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือทวีปอะไรเอ่ย คำตอบคือทวีปอะไรคะ เป็นทวีปที่เราอาศัยอยู่คือเอเชียนั่นเองค่ะ ในรูปภาพนะคะ เขาก็จะเรียงจากทวีปที่ใหญ่ที่สุดก็คือเอเชีย ต่อไปค่อยเป็นแอฟริกา แล้ว North America, South America, Antarctica, Europe, and the last one is the smallest is Australia. Smallest คือ Australia, the biggest is Asia. ออสเตรเลียนะคะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุด แต่เป็นทวีปที่เล็กที่สุดนะคะ คุณครูก็ได้พานักเรียนหาคำตอบทั้ง 3 คำถามนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ If you have any questions for me, you can comment down below. That's all for today, guys. I will see you in the next video. Keep learning and take a good care of yourself. Bye bye.